กล่อง พี เอส ไอ รุ่นเก่าที่ เปิดขึ้นมาไฟติด แต่ว่าที่จอ แจ้งว่าไม่มีสัญญาณนะครับ ฟันธงได้เลยว่ากล่องเสียนะครับ เสีย อาการเสียเกิดจากซอฟต์แวร์ โอ ที เอ นะครับ ที่ทาง พี เอส ไอ ได้ปิดระบบ การส่งสัญญาณภาพแบบ เอส ดี นะครับ สัญญาณภาพแบบรุ่นเก่า ที่เป็นระบบ เอส วัน นะครับ หรือ เอส หนึ่ง วิธีแก้ก็คือให้นำมาอัพซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมใหม่นะครับ เครื่องจะ สามารถดูได้ ต่อไปนะครับ จนกว่ากสทช.จะยุติการส่งสัญญาณนะครับ ในตัวอย่างนะครับนำมา ใส่ ซอฟต์แวร์ของบริษัทไทยแซทนะครับ หรือ ไอเดียแซท ก็ได้นะครับ เครื่องก็จะ สามารถดูช่องดิจิตอลทีวีได้ ครบทุกช่องเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหา สำหรับช่วง สถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับ ก็ช่วยกันประหยัดนะครับ ถ้ามาทำที่ร้านก็อาจจะมีค่าใช้จ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หรือถ้าท่าน มีกล่องที่เสียอยู่แล้วก็นำมาเปลี่ยนเป็นกล่องตัวที่ ทำเสร็จแล้วได้เลยนะครับ ก็นำเอากลับไปใช้ได้เลย ครับ ก็ดูได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่า ดูได้ปกตินะครับ ดูช่อง อื่นๆนะครับ นี่ช่องห้านะครับ ช่อง เอ็น บี ที นะครับ ดูได้ปกตินะครับ แล้วก็ไปดูช่องอื่นๆนะครับ ช่อง Nation ครับ Workpoint True for You โมโนยี่สิบเก้า เอ็ม คอท เอช ดี ช่องวัน ช่องไทยรัฐ ช่องสาม เอช ดี อมรินทร์ทีวี ช่องเจ็ด เอช ดี พี พี ที วี ครับ ดูได้ปกตินะครับ ก็เป็นวิธีแก้ไข แบบประหยัดประหยัดนะครับ เพื่อให้ดูได้ก่อนนะครับ ถ้าบางท่านยังไม่อยากซื้อกล่องใหม่นะครับ แต่ถ้า ให้ช่างแนะนำก็ซื้อกล่องรุ่นใหม่นะครับ ที่สามารถรับ ช่องแล้วก็รับสัญญาณเป็น เอช ดี นะครับ แล้วก็จะใช้นานได้อีก นะครับ แล้วก็การรับประกันก็ยาวนานด้วย อย่างน้อยก็หนึ่งปีนะครับ แต่ถ้าเรางบน้อยก็นำมาซ่อมหรือมา เปลี่ยนกล่อง ที่ซ่อมแล้วกลับไปใช้ก็ได้นะครับ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนวิธีทำนะครับ ถ้า บางท่านต้องการทำเองนะครับ เราจะต้องมีสายอัปโหลด จากคอมพิวเตอร์นะครับ อัปโหลดโปรแกรม จากคอมพิวเตอร์มาใส่เครื่องนะครับ เครื่อง ก็จะดูได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มีคอมพิวเตอร์แล้วก็ไม่มีสายอัปโหลดนะครับ ก็ อาจจะยังทำไม่ได้นะครับ หรือมาทำที่ร้านก็ได้นะครับ หรือส่งไปรษณีย์มาก็ได้ครับ เดี๋ยวทำให้ครับ แจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ